ปั่นดิ มันหยุดอะไรอ่ะ
มันหยุดเพราะมันไปกองกันที่ปั่นไงมันปั่นไม่ได้
เอาแค่น้ำหรอกไม่เป็นไรแค่นั้นแหละ
คนใช่ไหมต้องคนไหม
จับทับจับถ้วยไว้อย่ามันหกเทลงไปก่อนเทลงไปก่อน
แล้วต้องคนไหม
คนค่ะ คนให้มันเข้ากันแป้งมันก็จะแบบหนืดๆเนียน
ไม่ชอบกินแป้งอ่ะ
ๆคนไป ที่เป็นหนอนเป็นอะไรอ่ะ เป็นตระกูลอะไร
หนอนกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบ
อาอะไรนะ
อืมสอง
มา
วิทยาศาสตร์
กล่อง
อาอะไรนะที่หนูบอก
ฮะไฮด้า
ไม่ใช่ไฮดรา ที่จะบอกว่าจะเปิดหน้าต่อไปมันเป็นหนอน มันเป็นตระกูลอะไรนะ
invert invertible invertible vertible กับ invertible เหรอ
ต้องรีบเทนะคะ ลูกมันร้อน แล้วหนูตักให้มันเต็มเต็มๆไม่ต้องปาด
ทำไมถึงอันนี้มันขาดอ่ะ ใส่มีดเต็มเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้เพิ่งเอามาให้หนูช่วย
โอ้
โหยืดเลย มันไม่ไม่โรยไปลูก <laughs> ดูลำบากนะ
โอ้ย ยืดเข้าปากแล้วไม่ได้
โอ้ยกินหมดเลยเหรอ
อันที่หนูทำหนูกินหมดแล้ว
ร้อนอ่ะ
อ๋ออ่ะหนูใส่ไม่ใส่นี่เหรอ
ของหนูกินหมดแล้ว
ไม่หนูอยากลองชิมอร่อยอ่ะ
ของหนูกินหมดแล้วค่ะ
มากินไหมมาเปิดไม่ออก
ขอแบบขอลองชิมแบบนั้นหน่อยแบบดู
มามาเปิดให้
ว้าวเราจะเลือกเพลงไหม
เลือกอ่ะ
หนูจะไม่เอาดู ไปเลือกสิจบแล้วนะ
เดี๋ยวค่อย เอออืมอร่อย
อืมนี่ไงน้ำผึ้งเอาไหม
ปิดด้วยแบบไม่สนิทอ่ะ
น้ำผึ้งอ๋อ น้ำผึ้งหนูใส่ถ้วยไว้อ่ะ
น้ำผึ้งอยู่นี่
อืม
หนูเป็นคนใส่เองฉันคอยเดินตาม
อร่อย
อร่อยไหม
ใจใจ
อร่อย
หวาน
หวาดไหว
หวานน้ำผึ้งอะดิ
ที่ข้างที่ใจที่นักใจ
เอานมไหมล่ะ นมข้น
หวานกว่า
กินหน่อย เพราะว่าเธอกินของฉันเหมือนกัน
อือหือ
ไม่ก็ทำใหม่ดิลูก
เย้
ไม่เป็นไรกินได้เนาะ
กินได้กินได้อืม อร่อยของฟรี